บ๊วย เชษฐวุฒิเคยทำพลาดไม่แต่งงาน-มีลูกอีก บ๊วย เชษฐวุฒิได้เจอกับคนใหม่ทำเอาเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายและได้มีโอกาสออกมาเปิดใจถึงความผิดในอดีตที่ได้ทิ้งภรรยาตุ๊ก ชนกวนันท์และลูกๆไปโดยเจ้าตัวได้เผยว่าเมื่อก่อนตอนที่เราอยู่กับเขาก็ต้องบอกเลยว่าชีวิตของเรานั้นดีมากมีเงินมีงานรายได้เดือนเป็นล้านเราสามารถซื้อบ้านราคา30ล้านได้แบบสบายๆมีครบรถสปอร์ตรถมอเตอร์ไซค์แต่หลังจากที่เราเลิกกับเขาชีวิตของเราก็ค่อยๆมีปัญหาเข้ามาทีละอย่างงานน้อยลงค่าใช้จ่ายเยอะเงินไม่พอใช้จนกลายเป็นหนี้ก้อนโตมีคนโทรมาทวงเงินทุกวันคือชีวิตตอนนั้นมันดิ่งมากหนักถึงขั้นที่ไม่มีเงินจะพาลูกๆไปกินข้าววันนี้สำนึกแล้วถึงบาปบุญก็อยากขอขมาและหันมารักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัดซึ่งในวันนี้ชีวิตของตนก็ดีขึ้นแล้วเรื่องความรักนะครับผมตั้งโจทย์ไว้ว่า1ผมไม่แต่งงานใหม่เพราะว่าผมแต่งงานแล้วผมไม่มีลูกเพราะว่าผมมีลูกแล้วเพราะฉะนั้นผมไม่สามารถดูแลเขาได้หรือส่งเสียเขาได้เพราะว่าผมมีครอบครัวที่ต้องดูแลพ่อแม่พี่น้องผมดูแลหมดเลยเพราะฉะนั้นใครที่เข้าหลักเกณฑ์อันนี้ผมโอเคแล้วก็ต้องน่ารักนิสัยเหมือนกันเพราะฉะนั้นใครที่เข้าหลักเกณฑ์อันนี้ผมโอเคฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆค่อยๆหาค่อยๆดูแต่เพราะว่าเราทำหลายอย่างเราจะไม่มีเวลาไปนั่งคิดเรื่องนี้หรอกว่างก็ไปหาลูกออกกำลังกายอย่างน้อยเลยขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewroom.info ขอบคุณค่ะ